อย่าลืมกด subscribe ช่อง Nomad Media Thailand
มีอีกประเด็นหนึ่งคุณวารินในฐานะที่คุณวารินก็เป็นศิษย์เก่าใช่ไหมตอนที่คุณพินอคคิโอไปธรรมศาสตร์เนี่ยไปพายเรือฉึกๆอะไรเนี่ยก็มีการโวยวายฟูมฟายกันใหญ่ว่าทำไมผู้บริหารธรรมศาสตร์ปล่อยให้เป็นอย่างนี้ทำไมเชิญพิธาอะไรแบบนี้นะครับก็อยากจะเรียนให้ทราบว่า คุณอย่ามองผู้บริหารมหาวิทยาลัยว่าเป็นคนรุ่นเก่าหรือว่าเป็นคนที่รักสถาบันหรืออะไรอย่างนี้นะครับในปัจจุบันเนี้ยผู้บริหารมหาวิทยาลัยทั่วทั้งประเทศเนี่ยมันมีหลากหลายกลุ่มหลากหลายความเชื่อหลากหลายความคิดเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาเชิญคุณพิธาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้แล้วว่าเขาเพิกเฉยนะครับเขาก็ approve กันแล้วทั้งนั้นน่ะในทุกระดับนะครับเราก็ต้องมองให้เห็นว่าถ้าวันนี้ปัจจุบันนี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วเราเป็นห่วงลูกหลานของเราเกิดเรามีลูกหลานเรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์เนี่ย ดูแลลูกหลานของเราให้ดีๆอย่าลืมนะครับว่าความผูกพันและ ความสัมพันธ์ที่บ้านเนี่ย มันจะเป็นอาวุธที่ปกป้องไม่ให้ไปตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์นอกบ้านเช่นในมหาวิทยาลัยได้อย่างง่ายๆนะครับไม่มีอะไรที่จะเอาชนะความรักได้
นี่ถ้าเกิดว่า Groupies ที่มาร่วมงานเมื่อวานนี้งาน Bollywood Blast ฟังอยู่นะครับ คงถึง บางอ้อนะครับว่าทำไมผมถึงต้องมีพี่พัฒน์ในรายการนี้คือเราไม่ได้เตรียมกันมาก่อนแต่ว่าเราพูดในสิ่งเดียวกันเลยครับ คือลูกเขาก็ เรียนอยู่ที่ BJM วารสารอินเตอร์แล้วก็ รับน้องแล้วก็ เนี่ยอึดอัดมากกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ผมก็เลยบอกว่าคือผมก็เลยย้อนกลับไปสมัยที่ผมเป็นเฟรชชี่ตอนปีหนึ่งธรรมศาสตร์ พอเราเข้าไปปีหนึ่งปุ๊บอมทก็จัดงานรับน้องแล้วก็ยัดเรื่อง6ตุลา14ตุลา ซึ่งผมก็ไม่ relate แล้ว4ปีในมหาวิทยาลัยของผมคือผมก็ไม่ได้มาจากครอบครัวที่แตกสลายเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เขาพยายามยัดเยียดให้เกิดความเกลียดชังกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ในสังคมเนี่ยมันก็ทำอะไรผมไม่ได้ คือผมก็รู้สึกว่าครอบครัวเนี่ยสำคัญที่สุดคือ เด็กที่เข้าไปในธรรมศาสตร์รุ่นนี้ เฟรชชี่ที่ไปเจอสิ่งเหล่านี้ที่คุณเอาการเมืองเข้ามาแทรกและคุณเลือกข้างชัดเจนแบบนี้เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงครับ ตราบใดที่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ไปจากครอบครัวที่มีปัญหานะครับแล้วก็ผู้ปกครอง ยังรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่มันถูกต้อง เราสามารถที่จะสื่อสารกันได้กับลูกๆของคุณเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ นั่นก็เป็นแค่สิ่งที่เป็นหนึ่งในกิจกรรมในมหาวิทยาลัยคือธรรมศาสตร์ในความเป็นสถาบันเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่คนเหล่านี้ยัดเยียดเข้าไปในงานรับน้องซึ่งเป็นเพียงแค่ชั่วคราวกิจกรรมชั่วคราวที่มันเป็นเหมือนไฟต์บังคับว่าต้องไปเข้าร่วม ซึ่งคุณจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็เรื่องของคุณ ผมก็โดนเราก็ทุกคนโดนหมดครับหอประชุมใหญ่แล้วก็ยัดเยียดโอ้โหเปิดวิดีโอ แต่พอเราเริ่มใช้ชีวิตเข้าปี1ปี2ปี3ปี4อยู่ในสังคมที่แบบ
อืม
มันไม่ได้มีอะไร ที่จะมาอธิบายหรือว่ามีผลกับชีวิตของเรา ในมหาวิทยาลัยนะครับมันอาจจะมีแหละแต่ว่าด้วยวัยของเราด้วยสิ่งที่เราเข้าไปในมหาวิทยาลัยเพราะเราเข้าไปขวนขวายหาความรู้ในการที่จะประกอบอาชีพที่มันตอบโจทย์กับชีวิตของเรา อุดมการณ์ก็อุดมการณ์แต่ว่า reality มันก็เป็นส่วนหนึ่งพี่แพทคือคุณจะมายัดอุดมการณ์ทางการเมืองให้กับทุกคนในมหาวิทยาลัยที่เข้าไปในปีหนึ่งพร้อมกันเป็นเฟรชชี่พร้อมกันเนี่ยผมว่ามัน ทำได้คงแค่ระดับหนึ่งกับคนที่
ใช่
มีปมด้อยแต่คงไม่ใช่ทุกคนพี่แพท
เราก็มองทุกอย่างเนี่ยนะครับว่ามันมีความเชื่อมโยงกัน
อืม
สมมุติว่าเราเพิ่งเข้ามหาวิทยาลัยอายุ18หรือว่า17เนี่ยนะครับคุณพ่อคุณแม่เราก็37ถึง40ซึ่งเขาก็อาจจะดีใจที่ลูกเนี่ยไปเชื่อฟังแนวคิดแบบ พิธาหรือด้อมส้มนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราควบคุมไม่ได้เพราะว่าพ่อแม่ก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเผื่อว่าความรักในครอบครัวความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยมั่นคง ลูกไม่ไปลูกไปโรงเรียนวันละ8 ชั่วโมงเนี้ยมันไม่สามารถที่จะ ถูกล้างสมองได้ง่ายอย่างที่เราเป็นห่วงหรอกครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดณวันนี้เนี่ยเราก็ดูแลลูกหลานของเราอย่างดีที่สุดแล้วแต่ว่าเฮ้ยพอรู้เรื่องนี้แล้วว่าเด็กเนี่ยจะไปเจอสภาพแวดล้อมที่จะถูกข้อมูลต่างๆเนี่ยกรอกเข้าไปเราก็ยิ่งต้องพยายามหนักขึ้นว่า กินข้าวกันแทนที่จะ คุยบ้าบอคอแตก ล่าเริงรักกันเงี้ยก็ถามลูกไปเลยอย่างเฉพาะเจาะจงนะครับเพื่อที่จะได้แลกเปลี่ยน
อืม
ความคิดเห็นอย่าลืมนะครับว่าเด็กในวัยมหาวิทยาลัยเนี่ย กำลังเริ่มคิดเป็นแล้วโตเป็นแล้วต้องแลกเปลี่ยนกันด้วยความเคารพต่อกันแต่ถ้าเราพยายามอย่างดีที่สุดนะครับให้ความรักให้ความใส่ใจให้ลูกเนี่ยรู้สึกว่ามีความมั่นคงทางอารมณ์ถ้ามันยังเกิดเหตุร้ายอีกก็ เรียกว่า <laughs>
Lucky for
Beyond your control
Lucky for you that's what I like.
<laughs> แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะที่ธรรมศาสตร์นะครับ
ใช
ไม่
่
ไม่ว่าจะเป็นจุฬานเรศวรมชมขก็ทั้งนั้นอย่าลืมนะครับเหตุการณ์เนี่ย ตอนที่ปฐมนิเทศจุฬาเมื่อ2-3 ปีก่อนเนี่ยเขาก็เชิญเพนกวินกรุ้งไปพูด ให้ นิสิตจุฬาฟังนะครับหรือว่าอย่างเช่นเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยจะมีการสัมมนาวิชาการที่มอนเรศวรน่ะเขาก็เชิญเพนกวินไปว่าเป็นนักวิชาการอิสระอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
เราต้องดูแล นะครับคนที่เรารักถ้า แนวคิดของเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นไปด้วยเนี่ยเราต้องการที่จะ ป้องกันปกป้องเนี่ยนะครับก็คือ
อืม
ใส่ใจแลกเปลี่ยนกันให้มากที่สุดนะครับ
ผมก็ยังเชื่อว่าสถาบันครอบครัวสำคัญที่สุด ถ้าครอบครัวอบอุ่นครอบครัวสามารถสื่อสารพูดคุยปรับความเข้าใจกันได้แล้วก็ realistic กับสิ่งที่ลูกคุณต้องการจะเป็นเนี่ยไม่ต้องไปห่วงเลยครับอุดมการณ์มันก็อย่างที่บอกกันมันกินไม่ได้จริงๆ ถูกไหมครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเอาจริงๆในโลกยุคใหม่คนเข้ามหาวิทยาลัยก็คือต้องการเข้าไปเรียนหาความรู้ในสิ่งที่มันตอบโจทย์ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็น
ฮะ
เพื่อจบมาแล้วได้งานไอ้ความเป็นสถาบันมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ มันทำให้ เรซูเม่ดูดีว่าจบมาจากสถาบันนี้แต่ว่าถามว่าอุดมการณ์จะเข้ามาแทรกในชีวิตเราได้ขนาดนั้นหรือเปล่านะครับก็อยู่ที่ครอบครัวอยู่ที่คนรอบตัวของคุณมันไม่ได้อยู่แค่เพื่อนอย่างเดียวถูกไหมครับพี่แพท
แล้วก็อย่าพูดอะไรแบบไม่ใช้ความคิดนะครับอย่างเช่นบอกว่าธรรมศาสตร์ผลิตแต่ นักศึกษาอย่างเงี้ยปิดมันไปซะเถอะคุณก็ต้องปิดให้ทั่วนะครับเพราะว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยที่ม เกษตรอย่างเงี้ยนะเอาชักธงโดลงเอาธงดำขึ้นอะไรเงี้ยไม่เห็นคุณจะโวยวายกันเลยแล้วก็ถ้าเผื่อว่าติดตามดีๆอ่ะก็มี
อืม
อาจารย์เนี่ยที่เป็นตัวตึงเลยอ่ะที่ออกมาหลายคนนะครับหรือว่าที่มชอะไรเงี้ย
อืม อืม
ถ้าคุณจะพูดว่าปิดมันไปซะผลิตแต่ บัณฑิตเลวทรามอะไรคุณก็ต้องบอกให้ปิดให้หมดนะครับอันนี้มันเป็นการวิจารณ์ด้วยอารมณ์ไม่ได้ใช้เหตุผล
อืม
นะครับ
อืม
มหาวิทยาลัยใดก็ตามเนี่ยมันมีวิถีของมันเองอย่างสมมุติว่าคณะพาณิชย์และบัญชีของธรรมศาสตร์เนี่ยมีชื่อเสียงระดับนานาชาตินะครับชนะรางวัลแผนธุรกิจอะไรเงี้ยหรือว่าคณะนิติศาสตร์คณะรัฐศาสตร์อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเผื่อว่าไม่เป็นที่ต้องการของสังคมแล้วมันก็ต้องปิดตัวไปเอง
ครับ
นะครับ
อืม
อย่าพูดด้วยการใช้อารมณ์โดยไม่มีความเป็นไปได้ในเชิง โลกแห่งความจริง
อืม ครับเพราะว่าการเรียนรู้ไม่สิ้นสุดอยู่แล้วนะครับและในอนาคตอันใกล้ขายของแล้วขายของอีกขายของต่อ เดี๋ยวผมกับ
เพราะว่า
เดี๋ยวผมกับพี่แพทย์ก็จะมีหลักสูตรมาขายกรุ๊ปปี้ซะแหละไหนๆก็ถูกสงสัยแล้วว่าเป็นอาจารย์หรือเปล่าเนี่ยตัวปลอมหรือเปล่าเนี่ยคุณ
อ๋อยเรามีหลักสูตรไม่ใช่เฉพาะเรื่อง damage control communication นะครับ มีหลักสูตรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งไปช่วยพัฒนาบุคลากรแล้วก็ผู้บริหาร
อืม
เราทำกันมาหลายครั้งแล้วนะครับ ทั้งกลุ่มของ
อืม
Central Restaurant Group ทั้งกลุ่มของซีเมนต์นครหลวง แล้วก็ Voice of America การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับ ก็เป็นประโยชน์ แล้วก็เราสามารถจะขายของได้อีกเยอะนะครับ คนที่เราไปสอนอย่างเงี้ยอย่างที่ซีเมนต์นครหลวงเนี่ยนะครับ ลูกศิษย์เนี่ยเป็น CEO นะครับ แล้วก็จบปริญญาเอก เราเป็นผู้สอนเนี่ยไม่มีปริญญาเอก แต่เขาก็เรียกเราว่าอาจารย์นะคุณวาริน
เอาสิ <laughs>
<laughs>
อย่าลืมกด subscribe ช่อง Nomad Media Thailand